สวัสดีครับไอ้น้ำครับผมสวัสดีกู12 ทุกคนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขอให้ท่านมีความสุขในวันปีใหม่นี้นะครับปี 2558 นี้นะครับขอให้ทุกท่านกู12 มีความสุขเชียร์บอลของพวกเราไปเรื่อยๆแล้วกันอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอดไปครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย
ในปีใหม่ที่มาถึงในปีนี้นะครับ ผมในฐานะส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งก็ขออวยพรให้ แฟนๆชาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ตลอดจนนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมบริหาร แล้วก็ท่านเจ้าของทุกๆท่านนะครับ ขอให้เป็นปีที่สุดยอดแห่งความสำเร็จ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ สมปรารถนาในทุกอย่างที่ตั้งใจ แล้วก็ขอให้แฟนๆชาวบุรีรัมย์ทุกท่านมีความสุขตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย
ก็สำหรับปีใหม่ ที่มาถึงกำลังมาถึงนะฮะผมก็อยากให้ พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมทุกคนนะฮะ มีความสุขมากๆแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างผมรู้ทุกคนคิดเหมือนกันคืออยากให้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แชมป์ทุกแชมป์ฮะผมเชื่อว่าทำได้แน่นอนในปีในฤดูกาลหน้าผมยังไงเอาใจช่วยครับผมก็เชียร์อยู่เหมือนกันครับขอบคุณครับ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย
ชาว GU12 หรือว่ากู12 ที่คุ้นเคยแล้วก็ ดีใจมากครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาอวยพรปีใหม่ให้กับชาว GU12 ทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอให้พลังจะอยู่คู่กับทุกคนแล้วก็อย่าให้อะไรมาหยุดยั้งการก้าวเดินของชีวิตคุณได้
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมเชียร์ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะ
เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับเพื่อเข้าสู่ปีใหม่ อ้าวเราจะนับ10จาก12ถอยหลังไปนะครับเพื่อเข้าสู่ปีใหม่ปี 2015 ที่เราจะเป็นโค้ชแชมป์ เอานับพร้อมกันตามเลขเลยนะครับ12 11 10 7 เป็นบุรีรัมย์ต้องยิ่งใหญ่แบบนี้แหละถูกไหม ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เข้าสู่ปีพ.ศ. 2558 ปี 2015 คงถือว่าลุงแก่กว่าเขานะที่นี่ ก็ถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ให้กับ กู12 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคน คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาในปีใหม่ ผมอยากบอกพวกเราว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งมา 5 ปี เราเป็นแชมป์ 13 แชมป์ มีปีแรกที่เราตั้งทีมเท่านั้นที่เราเป็นได้แค่รองแชมป์ หลังจากนั้น เราเป็นแชมป์ทุกปี เราเป็นแชมป์ จนคนอื่นเขา ไม่อยากจะเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้ความสำเร็จที่มีในวันนี้นี่ ข้อแรก มาจากคำว่าศรัทธาครับ ศรัทธาที่ผู้เล่นมีต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศรัทธาที่แฟนบอลทุกคนกู12ทุกคนมีต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะศรัทธาเราถึงเป็นแชมป์ และเพราะศรัทธา เราถึงสามารถยืนหยัดอยู่เป็นทีม หมายเลขหนึ่งของอาเซียนและหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยจนถึงวันนี้ แน่นอนครับ มีผู้เล่นเข้ามาแล้วก็ออกไป เราเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตลอดเวลา เกือบทุกฤดูกาล ทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับศรัทธาและความต้องการในการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยน เราก็จะเป็นทีม ฟุตบอลที่ใครก็อ่านทางออกหมด ปีนี้ได้แชมป์ปีหน้าไปเล่นกับเขาผู้เล่นเหมือนเดิมเตะเหมือนเดิม คราวนี้ไม่สามารถชนะเขาเหมือนเดิม ผมอยากจะบอกว่า เราเป็นสโมสรเป็นทีมฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วเป็นฤดูกาลที่ผมบอกพวกเราทุกคนว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ 5 ปีนับตั้งแต่ตั้งมาครับ ปีนี้จะไม่ต้องรอจนถึงแมตช์สุดท้าย ปีนี้ม้วนเดียวต้องจบ สำหรับแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกเพื่อแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคนครับ ครับ ก่อนที่จะจากกันไป อยากจะบอกว่า ผมรัก สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผมรักแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน ผมไม่เคย นอนหลับเวลาทีมเสมอ ผมไม่เคยกินข้าวได้ในวันที่ทีมแพ้ เพราะผมรู้ว่าความรู้สึกแฟนบอลทุกคนเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันคือศรัทธาที่เราจะเชื่อว่า บุรีรัมย์ของเรา จะต้องเป็นแชมป์ประเทศไทยและจะต้องเป็นแชมป์เอเชียให้ได้ ในชั่วชีวิตนี้ของผม แล้วก็เป็นธรรมเนียม ของพวกเราชาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อยากขออะไรพวกเราอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันที่นี่ เราจะร้องเพลงเรามีเราด้วยกันนะครับช่วยกันร้องให้สุดเสียง
รวมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย รวมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ขอบคุณมากๆครับ ครับ ก็ขอให้มีความสุขปีใหม่ทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวพี่ปูก็จะออกมาเล่นแต่ก่อนพี่ปู สักรอบไหมพวกมึงอะ ฮะ จะเอาแบบ ฉบับเต็มแบบเมื่อกี้หรือจะเอาแบบพิสดาร เขาเอาพิสดาร เอาฉบับพิสดารหนึ่งรอบ และจะได้ดูพี่ปู เอาเฮ้ยเชิญนิมนต์ เอาตบเสียงดังๆหน่อย
오빤 강남스타일. 강남스타일. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워.
ใหญ่ๆกันจริงเด็กหญิงมัธยมใหญ่ๆเอ้ยจริงๆเด็กหญิงมัธยมรูปร่างหน้าตาคมทั้งยงคมยงยาว แขนขาหน้ากลม คนน้อยเสมอไหล เป็นหน้าหน้ากลมคนน้อยเสมอไหลตาคมกลมใหญ่โตไว้ในหน้าตา
โอ้ ตาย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 
อันดับแรกเลยต้องบอกว่ารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ มีโอกาสเขียนเพลงให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแห่งนี้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ชอบทีมนี้แล้วก็ติดตามทีมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ในความรู้สึกที่แต่งก็คือคิดว่า คือผมตั้งใจแต่งให้เป็นเพลงสำหรับสโมสรฟุตบอลจริงๆไม่ใช่เป็นเพลงที่เป็นเพลงอัลบั้มทั่วๆไปผมจะเน้นให้เนื้อเพลงอบอุ่นมีพลังแล้วก็จำง่ายแล้วก็เนื้อเพลงไม่เยอะจนเกินไปตอนเขียนเพลงนี้ผมนึกภาพ แฟนบอลที่อยู่เต็มสนามนะครับยืนขึ้น ถือผ้าแล้วก็ร้องเพลงนี้พร้อมกันดังๆสนั่นสนามตอนที่ผมแต่งผมคิดภาพเป็นภาพแบบนั้นครับแล้วก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงหนึ่งที่ ร้องแล้วในหัวใจของชาวบุรีรัมย์ทุกท่านจะเต็มไปด้วยพลังดังที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมาครับ
ที่สุดแห่งใจ คนคือมีน้ำใจนักกีฬาประกาศศักดิ์ศรีบุรีรัมย์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ครับสำหรับรอยน้ำนะครับก็มีอยู่หนึ่งเพลงนะครับที่เพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราเองนั่นคือแชมป์เหนือแชมป์ครับเพลงนี้ต้องให้คุณใหม่ครับ
ครับผมก็สำหรับเพลงนี้ก็มาจากความที่เราซึมซับกับสโมสรมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโดยที่พวกเราเป็นคนบุรีรัมย์ เราก็เลยหยิบกิมมิคของเพลงก็คือคำต่างๆของสโมสรที่แบบใช้อยู่แล้วเป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็รวม แม้กระทั่ง ความรู้สึกข้างในที่เราอยากให้สโมสรของเราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเป็นแชมป์เป็นแชมป์เหนือแชมป์ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมคว้าถ้วยแล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับชาวบุรีรัมย์แล้วก็อยากจะ เชิญชวน พี่น้องจังหวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็แล้วแต่ มาดูบอลไทยมาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับผมแชมป์เหนือแชมป์ครับผม
ขอบคุณครับ
แชมป์ในใจ
ก็เป็นเพลงที่เราตั้งใจทำอาจจะช้าหน่อยใช้เวลาถึง 3 ปีเต็ม
ใช้เวลาคิดแล้วก็รวบรวมกัน3 ปีครับกว่าจะได้
ใช่ก็จะเป็นเนื้อหาจะพูดถึงการที่เราจะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่อยู่ข้างหน้าเราให้ได้นะครับ แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราเชื่ออยู่ในใจนะครับ
ก็เป็นเพลงสไตล์ ที่ทุกคนต้องชอบครับยังไงถ้าเกิดใครได้ยินหรือว่ามีโอกาสได้ฟังแล้วลองจำเนื้อเพลงแล้วก็มาร้องไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมสำหรับเพลงสายแข็งนะฮะจริงๆแล้วคือเพลงนี้ เรามอบให้กับทีมฟุตบอลที่เรารักคือเราเชื่อเลยคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่งแล้วก็มี พลังมีประวัติยาวนานที่รู้สึกว่าทุกคนต่อสู้มาด้วยกันมันหมายถึงความสามัคคี แล้วก็สิ่งที่พวกเราทุกคนร่วมสร้างด้วยกันมามันสอดคล้องกันหมดเลยคือเราอย่างน้อยคือพวกเรา ebola เนี่ยก็ต่อสู้มาในหลายปีกับดนตรีที่เรารักเหมือนกันเหมือนกับทีมฟุตบอลทีมนี้เหมือนกันที่ก็ต่อสู้มาในลีกไทยแลนด์ลีกเนี่ยมาหลายครั้งซึ่งล้มบ้างลุกบ้างแต่ผมก็เชื่อทุกครั้ง ก็คือความตั้งใจที่ทุกคนร่วมสร้างไปด้วยกันแล้วก็ผ่านด้วยกันและอีกอย่างที่ผมเชื่อมั่นคือเชื่อมั่นในกองเชียร์ของที่นี่มันคือแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจนี้ทำให้เขียนเพลงนี้ขึ้นมาได้เพราะรู้สึกว่าทุกคนก็คือเบื้องหลังของบุรีรัมย์เหมือนกันแฟนเพลงของเราebola ก็คือเบื้องหลังที่อยู่ข้างเราเหมือนกันเพลงนี้เราบอกเรามอบกับคนที่ตั้งใจทำอะไรจริงจังแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำต่อไปครับผม
ใส่เสื้อเบอร์12เล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน อะไรก็กู แต่เรื่องนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันแต่นำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นให้บุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา เบาลงอีกสิ เอาใหม่สิ อะไรก็กูก็เข้าใจอยู่แต่เรื่องนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันแต่นำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหนเป็นบุรี ที่ก้าวนำไปมุ่งสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย โอ้โห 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 โอ้โห